สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล สวัสดีตอนเช้าๆครับผม กรีดยาง ป่าสองห้าหนึ่ง ครับผม เทน้ำเบิดขึ้นพี่น้อง มากก็แต่ หกทุ่มครึ่ง ติดก้อนยาง ไม่สวยเลย โอ้ ติดก้อนยาง เทน้ำทั้งคืนพี่น้อง มาแจ้งที่ป่าสองห้าหนึ่ง ก้อนกะ ก้อนยาง กำลังสวย โอ้เทแต่น้ำพี่น้อง เทแต่น้ำแต่น้ำ อืมก้อนนี่สวยครับเลยพี่น้อง ได้สองคอนโดแล้ว อีกสองสันนะพี่น้อง เอาสันที่สาม ทำคอนโด ทำก้อนยางสวยๆ เออมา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 อยู่แล้ว วันไหนฝนไม่ตกก็ได้กรีด ตกกลางวัน มันแห้งกลางคืนกรีด ตกกลางคืนแห้งกลางวันกรีดกลางวัน แต่วันนี้ มันไม่ตกเลย มันแห้งดีพอดี เดี๋ยวก็ถึงวันประมูลนะครับ อีกหน่อยก็ถึงวันประมูลยางแล้ว ยางขึ้นราคาอีก ติดป้ายหน้าลานสามสิบ ขึ้นราคาอีกหนึ่งบาท ประมูลยางสดก็จะได้ สามสิบกว่าอยู่นะมาครับ เอ้ยเทมวนไปเลยเทน้ำ ต้นยาง ทำที่ตั้งถ้วยอันนี้ก็ได้ ตัวนี้มันหนาสูงพี่น้อง กรีดหักตั้งกล้องยาก ดูคอนโดอีกหนึ่งก้อนพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ในเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ